เช้าวันลมทะเลพัดอ่อนที่ระยองฉัน เพ็ญแข แม่วัย หกสิบแปด อดีตครูที่เก็บหอมรอมริบจากเงินบำนาญและขายที่ดิน จัดโต๊ะไม้ยาวในบ้านตากอากาศหลังเล็กที่สร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองพวงมาลัยดอกมะลิหอมจางๆวางข้างสำรับซีฟู้ดแก้วน้ำเย็นมีหยดไอน้ำเกาะเงาศาลพระภูมิทอดลงบนลานปูนอย่างสงบวันนี้ ตั้งใจเชิญลูกชาย กิติ กับภรรยา มิว มากินข้าวฉลองวันเกิดฉันแบบบ้านๆไม่ฟุ่มเฟือยแต่อบอุ่นและมีหน้ามีตาก่อนตะวันจะคล้อยลงฉันได้ยินเสียงแว่วจากห้องชั้นบน ประโยคสั้นๆที่บาดลึกกว่ามีดให้แม่เขานอนพื้นก็พอลมทะเลยังพัดเหมือนเดิมแต่หัวใจฉันเงียบกว่าที่เคยเงียบแบบคนไทยที่ถูกสั่นศักดิ์ศรี แต่ยังยิ้มไว้เพราะรู้ว่าความโกรธไม่ช่วยให้ใครเติบโตฉันก้มเก็บช้อนส้อมตรวจผ้าปูโต๊ะอีกครั้งแล้วบอกกับตัวเองว่าบ้านหลังนี้ ไม่ได้มีแค่ผนังและหลังคามันมีบุญคุณเหงื่อและความหมายของคำว่าแม่ค่ำนี้ฉันไม่คิดจะขึ้นเสียงไม่คิดจะประจานใครฉันจะวางของง่ายๆบนโต๊ะโฉนดบ้านที่มีชื่อฉันใบโอนเงินที่เคยช่วยลูกชายเป็นระยะระยะสมุดบันทึกค่าใช้จ่ายที่เรียงวันเดือนปีอย่างเป็นระบบไม่ใช่เพื่อเอาชนะ แต่เพื่อให้ทุกคนมองเห็นความจริงด้วยตาเปล่าพรุ่งนี้ เมื่อพ่อแม่ของมิวแวะมาตามธรรมเนียมฉันจะตักแกงให้ท่านก่อนพูดช้าๆชัดๆว่าบ้านหลังนี้แม่สร้างเองห้องผู้ใหญ่ต้องได้พักสบายหากยังไม่เข้าใจเราคนไทย ก็มีสถานีตำรวจมีที่ว่าการอำเภอมีวิธีเดินด้วยหลักฐานไม่ใช่อารมณ์ฉันเช็ดโต๊ะจนแห้งสนิทลมหายใจกลับมาเป็นจังหวะเดิมมองออกไปเห็นคลื่นซัดทรายเป็นเส้นตรงยาวเหยียดเหมือนบอกว่าในโลกที่คนลืมคำว่ากตัญญูคนแก่ก็ยังเดินได้อย่างสง่างามด้วยศักดิ์ศรี ที่ไม่มีใครริบไปได้คืนนี้ฉันจะนอนบนเตียงนุ่มในห้องของฉันเองและพรุ่งนี้ทุกคนจะรู้ว่าความเงียบของแม่ไม่ได้แปลว่าอ่อนแอแต่คือความหนักแน่นของความจริง ก่อนที่เราจะไปต่อกันผมขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่คุณสละเวลารับชมวิดีโอนี้หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้ มีประโยชน์คุณสามารถช่วยผมเผยแพร่บทเรียนชีวิตได้ โดยการกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณหากคุณยังไม่ได้ติดตามช่องผมขอแนะนำให้คุณติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นที่หนึ่งหากไม่พอใจโปรดแสดงความคิดเห็นที่ศูนย์เพื่อแจ้งให้ผมทราบและผมจะสามารถปรับปรุงวิดีโอต่อไปให้ดียิ่งขึ้นได้เอาล่ะมาเริ่มเรื่องราวกันเลย เสียงคลื่นกระทบฝั่งเบาๆยามเย็นในจังหวัดชลบุรีเป็นเหมือนเพลงที่ฉันได้ฟังมาทั้งชีวิตบ้านตากอากาศหลังเล็กๆที่ฉันสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงตั้งแต่สมัยยังเป็นครูวัยกลางคนยืนอยู่บนเนินต่ำมองเห็นทะเลเต็มตาทุกก้อนอิฐ และไม้ทุกแผ่นคือเหงื่อของฉันกับสามีผู้ล่วงลับฉันขายที่ดินผืนหนึ่งที่บ้านเกิดใช้เงินเก็บสะสมจากบำนาญสร้างที่นี่ไว้เป็นของขวัญแก่ความสงบในบั้นปลายบ้านนี้ไม่ใหญ่แต่เต็มไปด้วยความทรงจำและฉันตั้งใจให้วันเกิดปีนี้เป็นวันที่อบอุ่นในอ้อมกอดของลูกชายและลูกสะใภ้เช้าวันนั้นฉันเตรียมโต๊ะอาหารไม้สักที่สามีเคยทำด้วยมือเองปูผ้าลายดอกพิกุลวางชามแกงส้มกุ้งสดปลาหมึกผัดไข่เค็มและข้าวหอมร้อนๆกลิ่นเครื่องแกงลอยอยู่ในอากาศฉันคิดเพียงอยากเห็นลูกชาย กิติกลับมานั่งกินข้าวกับแม่อย่างเก่าแต่เมื่อเสียงหัวเราะของลูกสะใภ้ มิว ดังลอดลงมาจากห้องชั้นบนพร้อมคำพูดว่า ให้แม่เขานอนพื้นก็พอ หัวใจฉันเหมือนถูกน้ำเย็นราดกลางอกเงียบงันชั่วครู่ก่อนค่อยๆสูดลมหายใจ เข้าให้ลึกที่สุดความโกรธไม่ใช่วิธีของฉันฉันเติบโตมาในยุคที่คนไทย เชื่อว่าความสงบคืออำนาจที่แท้จริง ฉันยังคงยิ้มตรวจสำรับให้เรียบร้อยและรินน้ำเย็นใส่แก้วอย่างตั้งใจความเงียบของฉันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการเตรียมใจให้หนักแน่นกว่าเดิมในวัฒนธรรมไทยคนแก่ไม่ได้สู้ด้วยเสียงดัง หรือคำด่าแต่สู้ด้วย ศักดิ์ศรีและความจริง ฉันรู้ว่าคำพูดของมิวไม่ใช่แค่คำลอยๆ แต่มันคือการทดสอบว่าฉันยังมีค่าพอในสายตาคนรุ่นใหม่หรือไม่ คืนนั้นฉันนั่งมองสมุดบัญชีเก่าๆที่บันทึกการโอนเงินให้ลูกชายมาหลายครั้งทั้งเงินช่วยดาวน์บ้านรถยนต์ และเงินลงทุนที่เขาอ้างว่า จะทำธุรกิจใหม่ฉันไม่เคยคิดจะทวงเพราะแม่คนไทยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน แต่เมื่อเห็นลูกสะใภ้มองแม่สามีเป็นภาระฉันเริ่มเข้าใจว่าความเงียบของแม่ถ้าไม่มีหลักฐานก็จะถูกตีความว่า โง่ มากกว่า อดทน วันต่อมาฉันโทรหาทนายกมลเพื่อนเก่าสมัยทำงานราชการท่านหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่า ถ้าแม่เพ็ญแขยากปกป้องศักดิ์ศรี ก็ไม่ต้องใช้อารมณ์แค่ใช้เอกสารให้ถูกเวลาคำแนะนำนั้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นของแผนเรียบง่าย แต่เฉียบคมฉันเตรียมโฉนดบ้านใบโอนเงิน และสัญญาเก่าทั้งหมดเก็บไว้ในแฟ้มพร้อมสำเนาเซ็นรับรองเรียบร้อยทุกอย่างอยู่ในลิ้นชักโต๊ะไม้ข้างเตียงในห้องของฉัน เมื่อเย็นวันนั้นมาถึงบ้านเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของญาติญาติที่มิวเชิญมาอวดฐานะเธอพูดเสียงดังกับเพื่อนว่า โชคดีที่สามีฉันเก่งบ้านริมทะเลหลังนี้ ดูเหมือนของแม่เขาแต่จริงๆเราช่วยจ่ายกันหมด ฉันได้ยินทุกคำแต่เพียงยิ้มมุมปากในใจเงียบสงบเหมือนผืนน้ำก่อนพายุใหญ่ ฉันรู้ว่าการเอาชนะคนแบบนี้ ไม่ต้องใช้เสียงแค่ต้องรอ จังหวะของความจริง ในวัฒนธรรมไทยคำว่า แม่ มีน้ำหนักกว่าทรัพย์สิน แต่เมื่อใครกล้าลบหลู่ก็เหมือนปลุกพลังเงียบของผู้หญิงรุ่นเก่าให้ตื่นขึ้นฉันไม่ได้ตั้งใจจะล้างแค้นด้วยความรุนแรง แต่จะให้ลูกและลูกสะใภ้เรียนรู้ว่าความดีไม่ต้องประกาศ แต่ความไม่รู้บุญคุณจะเผยตัวเองในวันที่ไม่มีใครช่วย คืนนี้ฉันยืนที่ระเบียงมองแสงไฟสะท้อนผิวน้ำทะเลคิดถึงสามีที่จากไป ถ้าเธอยังอยู่เธอคงหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าปล่อยเขาไปเถอะแต่ฉันไม่ใช่หญิงชราที่ต้องปล่อยทุกอย่างให้ลมพัดฉันคือเพ็ญแขผู้หญิงที่สร้างบ้านนี้ ด้วยมือของตัวเองและพรุ่งนี้ ฉันจะทำให้ทุกคนรู้ว่าบ้านหลังนี้ใครคือเจ้าของตัวจริงทั้งในโฉนดและในศักดิ์ศรี หลังจากคืนนั้นที่ฉันได้ยินคำพูดที่บาดลึกที่สุดในชีวิต ให้แม่เขานอนพื้นก็พอ ทุกอย่างในบ้านที่ฉันสร้างด้วยสองมือของตัวเองกลับเงียบกว่าทะเลยามน้ำลงเสียงคลื่นที่เคยฟังดูอบอุ่นกลับเย็นชาเหมือนเสียงเย้ยหยันของโชคชะตาฉัน เพ็ญแข ผู้หญิงวัยหกสิบแปดที่เคยผ่านเรื่องราวมากมายในชีวิต ตั้งแต่สร้างโรงเรียนในหมู่บ้านจนถึงส่งลูกเรียนจบปริญญา กลับมารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียง คนนอกในบ้านของตัวเอง เช้าวันต่อมาฉันยังคงตื่นแต่เช้าตามนิสัยเดิมชงกาแฟดำหั่นผลไม้ และจัดโต๊ะอาหารเรียบง่ายไว้ให้ทุกคนทั้งข้าวต้มกุ้งสดไข่เจียวฟู และกล้วยทอดหอมๆเสียงฝีเท้าของลูกสะใภ้ดังลงมาพร้อมกลิ่นน้ำหอมราคาแพง เธอสวมชุดเดรสสีพาสเทลที่ฉันเคยซื้อมาฝากจากตลาดน้ำเมื่อปีที่แล้ว แต่ไม่เคยเห็นเธอใส่มันมาก่อนจนวันนี้ ที่เธอใส่มันในบ้านฉัน และพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า อ้าวแม่ตื่นแต่เช้าอีกแล้วเหรอคะ ไม่ต้องลำบากก็ได้เดี๋ยวหนูให้แม่บ้านจัดให้ ฉันยิ้มบางๆตอบกลับด้วยเสียงนิ่ง ไม่ลำบากหรอกลูกแม่ทำเป็นกิจวัตรมันทำให้บ้านมีกลิ่นของคนอยู่จริงๆ ลูกชายฉัน กิตติ เดินตามมาด้วยสายตาละห้อยเขามองฉันเพียงแวบเดียวก่อนจะหันไปพูดกับภรรยาเบาๆว่า อย่าพูดแรงกับแม่สิ แต่น้ำเสียงนั้นไม่ได้เด็ดขาดพอที่จะทำให้ใครหยุดมิวหันกลับมามองเขาและพูดเสียงเรียบ หนูแค่พูดปกติไม่ได้ว่าอะไรแม่คุณสักหน่อย ประโยคนั้นเหมือนมีหนามเล็กๆที่ทิ่มใจโดยไม่ต้องตะโกน ฉันเคยคิดว่าความเงียบคือเครื่องมือของคนมีปัญญา แต่ในวันที่ต้องอยู่กับคนที่ถือความเงียบเป็น จุดอ่อนของคนแก่ ฉันเริ่มเข้าใจว่าการอดทนมากเกินไปก็กลายเป็นการเปิดช่องให้คนอื่นล้ำเส้นวันนั้น ฉันไม่ได้โต้ตอบ แต่เลือกจะสังเกตพฤติกรรมของมิว เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานเธอพูดถึงสินค้าหรูร้านกาแฟใหม่ และคนรู้จักในสังคมชั้นสูงด้วยน้ำเสียงภาคภูมิใจ เหมือนต้องการให้ทุกคนเห็นว่าเธอ เหนือกว่า บ้านนี้แม้จะอาศัยอยู่ในบ้านฉันกินอาหารที่ฉันเตรียมแต่ในใจเธอกลับมองฉันเป็นเพียง หญิงชราในชนบทที่ไม่รู้โลก ญาติห่างๆที่มาช่วยงานวันเกิดฉันเริ่มสังเกต เช่นกันระหว่างที่ช่วยกันตักอาหารมิวพูดเหน็บอย่างแผ่วเบา แต่ชัดพอให้ทุกคนได้ยินว่า แม่ชอบทำอาหารแบบนี้เหรอคะ ออกแนวโบราณดีนะ ฉันยิ้มเหมือนคนไม่ถือสาแต่ในใจกลับรู้สึกเย็นวาบฉันตอบกลับเพียงว่า โบราณนี่แหละลูกถึงอร่อย และอยู่ได้ถึงวันนี้ เสียงหัวเราะเบาๆของญาติผู้ใหญ่ที่ได้ยินช่วยคลี่บรรยากาศให้ดูไม่ตึงเครียด แต่ฉันรู้ว่าใต้เสียงหัวเราะนั้นทุกคนเข้าใจดีว่าเกิดอะไรขึ้น ลูกชายฉันเงียบตลอดเวลาเขาเหมือนคนที่ถูกผูกมือไว้ด้วยเชือกแห่งความกลัวกลัวความขัดแย้งกลัวเสียหน้า และกลัวความจริงฉันเห็นในแววตาเขาว่ารู้ดีว่าภรรยาพูดเกินเลย แต่ก็เลือกจะหลบสายตาฉันไม่ตำหนิ เพราะฉันรู้ดีว่าผู้ชายจำนวนมากในรุ่นนี้ กลัวเสียบ้านมากกว่ากลัวเสียแม่ ตอนเย็นฉันแซงยิ้มยกแก้วน้ำเสิร์ฟทุกคนอย่างปกติ แต่หัวใจกลับแน่นไปด้วยความรู้สึกคับข้องคนรุ่นฉันถูกสอนว่า แม่ที่ดีต้องอดทนต้องให้อภัย แต่ในฐานะผู้หญิงที่ผ่านชีวิตมาครึ่งศตวรรษฉันเริ่มตั้งคำถามว่าการอดทนจนเสียศักดิ์ศรีมันยังเรียกว่า ความดีอยู่ไหม คืนนั้นฉันเดินขึ้นห้องช้าๆ เปิดลิ้นชักหยิบสมุดบันทึกเก่า ขึ้นมาเขียนเพียงบรรทัดเดียวด้วยลายมือสั่นๆว่า คนบางคนต้องเรียนรู้จากความอับอายถึงจะเข้าใจคำว่าบุญคุณ ฉันหลับตาลงพร้อมรอยยิ้มที่เยือกเย็น เพราะฉันรู้ดีว่าความเงียบของฉันในวันนี้คือเมล็ดพันธุ์ของบทเรียนราคาแพงที่พวกเขาจะได้รับในวันพรุ่งนี้ ไม่ใช่ด้วยเสียงตะโกนแต่ด้วยหลักฐานความจริงและศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครกล้าเหยียบซ้ำอีกต่อไป ค่ำคืนนั้นลมทะเลจากอ่าวระยองพัดอ่อนๆกลิ่นเกลือเคล้ากับกลิ่นน้ำพริกกะปิที่ฉันตำเองตั้งแต่บ่ายโต๊ะอาหารไม้สักยาวกลางลานบ้านถูกปูด้วยผ้าปาเตสีครามเข้มเครื่องถ้วยลายครามที่ฉันเก็บไว้ตั้งแต่แต่งงานเมื่อสี่สิบปีก่อนถูกนำออกมาใช้อีกครั้งข้างๆมีจานปลากะพงทอดน้ำปลาแกงส้มชะอมกุ้งต้มยำทะเลร้อนๆและผลไม้ปอกสวยวางในถาดทองเหลืองทุกอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจของแม่คนหนึ่งที่อยากให้ครอบครัวมานั่งกินข้าวพร้อมหน้า แม่เพ็ญแขอย่างฉันนั่งหัวโต๊ะตามธรรมเนียมเดิมที่บ้านนี้เคยทำกันมาแต่เมื่อทุกคนมานั่งครบภาพที่เห็นกลับทำให้หัวใจฉันสั่นแปลกๆลูกสะใภ้ มิวจัดแจงนั่งข้างลูกชายกิติอย่างถือสิทธิ์มือเธอคีบอาหารให้สามีอย่างอ่อนหวานราวกับจะโชว์ให้ใครเห็นว่าเธอคือคนดูแลคนนี้ในทุกเรื่องขณะที่พ่อแม่ของมิว ลุงประเสริฐและป้าสมใจนั่งตรงข้ามฉันด้วยรอยยิ้มสุภาพและคำพูดอ่อนโยนความนุ่มนวลของท่านทั้งสองทำให้ฉันสงสัยว่าผู้หญิงอย่างมิวเติบโต จากรังแบบใดถึงได้แข็งกระด้างเย็นชาเช่นนี้เมื่ออาหารถูกตักแจกทั่วโต๊ะป้าสมใจยิ้มพลางพูดเสียงดังพอทุกคนได้ยิน โอ้บ้านนี้ใครจัดสวยจังเลยจะกลิ่นอาหารหอมมากเลยดูตั้งใจจริงๆ คำพูดนั้นชวนอบอุ่นแต่คำตอบจากมิวกลับเย็นเฉียบก็พวกเรานี่แหละข้าหนูกับกิติช่วยกันวางแผนตั้งแต่ต้นทั้งเลือกอาหารทั้งจัดโต๊ะฉันเงียบเสียงช้อนกระทบจานดังขึ้นเบาๆเหมือนสัญญาณเตือนล่วงหน้าว่าคืนนี้ จะไม่ใช่ค่ำคืนธรรมดา ฉันมองหน้าเธอเพียงครู่แล้วหัวเราะเบาๆเรอจะดีจังเลยแม่ก็ไม่รู้เลยว่ามีคนช่วยวางแผนละเอียดขนาดนี้คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่แฝงความรู้สึกคมชัดมิวเงียบไปชั่ววินาทีก่อนจะยิ้มบางๆแบบคนไม่ยอมแพ้แม่ก็อย่าทำงานหนักเลยค่ะหนูอยากให้แม่พักผ่อนบ้าง พูดจบเธอหันไปยิ้มให้แขกแต่ดวงตาเธอหลบฉันอย่างชัดเจน ระหว่างมื้ออาหารบทสนทนาเริ่มไหลไปเรื่อยๆป้าสมใจชมทะเลบอกว่าอากาศดีและบ้านสวยมากฉันตอบกลับด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ดีใจจังที่ชอบบ้านหลังนี้สร้างไว้นานแล้ว ตั้งแต่สมัยพ่อกิติยังอยู่แกตั้งใจให้ลูกมีที่พักเวลาทำงานเหนื่อยๆ เสียงหัวเราะของมิวเบาแต่เย็นเยือกแหมพูดเหมือนบ้านนี้แม่สร้างคนเดียวเลยนะคะฉันชะงักแต่ยังยิ้มก็แม่กับพ่อกิติเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตถึงได้ที่ตรงนี้ไว้ยังจำได้เลยตอนนั้นขายที่บ้านเกิดเพื่อมาซื้อที่ตรงนี้เพราะอยากให้ลูกมีที่ดีๆสักที่คำพูดนั้นทำให้โต๊ะเงียบไปครู่หนึ่งก่อนลุงประเสริฐจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงใจเอาถ้าอย่างนั้นนี่มันก็เป็นบ้านของคุณแม่เพ็ญแขแท้ๆเลยสิครับเห็นมิวพูดเหมือนเป็นบ้านที่พวกเขาซื้อร่วมกันสีหน้ามิวแข็งค้างเพียงเสี้ยววินาทีแต่เธอรีบกลบด้วยเสียงหัวเราะโอ้ยหนูพูดเล่นๆค่ะพ่ออย่าคิดมากแต่สายตาของลุงประเสริฐและป้าสมใจกลับสื่อถึงความอึดอัดพวกเขาเริ่มเข้าใจอะไรบางอย่าง ความไม่จริงใจที่ซ่อนอยู่ใต้คำพูดหวานๆของลูกสาวตัวเองฉันยิ้มอย่างรู้ทันขณะตักต้มยำใส่ถ้วยของลุงประเสริฐ กินเยอะๆนะคะเดี๋ยวเย็นนี้อากาศเริ่มลงแล้วจะได้อุ่นท้อง เขารับถ้วยจากมือฉันพร้อมพยักหน้าแต่แววตาเต็มไปด้วยความเกรงใจ จากนั้นมิวก็เริ่มพูดถึงเรื่องธุรกิจของสามีเสียงเธอดังขึ้นราวกับต้องการให้ทุกคนในโต๊ะได้ยิน ช่วงนี้กิติกำลังขยายงานใหญ่มากนะคะต้องขอบคุณแม่ที่ช่วยทุนตั้งต้นให้ ฉันหัวเราะเบาๆ แม่ก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ลูกเรื่องเงินทองก็เหมือนน้ำถ้าไหลไปที่ดีมันก็เพิ่มค่าแต่ถ้าไหลผิดทางมันก็หายไปเฉยๆ ประโยคนี้ทำให้มิวเงียบลงชั่วคราว และฉันเห็นสีหน้าเธอเริ่มตึงขึ้น เมื่ออาหารหมดครึ่งโต๊ะป้าสมใจพูดอีกครั้งด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล คุณแม่เพนแขแคงเหนื่อยมากเลยนะคะทั้งจัดบ้านทั้งทำอาหารเอง ฉันยิ้ม ไม่เหนื่อยหรอกค่ะคนแก่ถ้าไม่ทำอะไรเลยจะยิ่งเหงา แล้วฉันหันไปมองมิว แต่บางอย่างคนรุ่นใหม่อาจไม่เข้าใจเราไม่ได้อยากอวดว่าเก่งแค่ทำ เพราะมันคือความสุขของแม่ที่เห็นลูกกินอิ่ม บรรยากาศโต๊ะอาหารเริ่มนิ่งเงียบความอึดอัดลอยอยู่ในอากาศอย่างจับต้องได้ลูกชายของฉันก้มหน้ากินข้าว โดยไม่พูดอะไรแม้ แต่จะสบตาฉันก็ยังไม่กล้าส่วนมิวเริ่มกดโทรศัพท์ทำเหมือนคนที่อยากจบมื้ออาหารให้เร็วที่สุด ฉันมองภาพนั้นอย่างนิ่งสงบ ความเงียบที่คนอื่นอาจมองว่าอ่อนแอ แต่ในใจฉันกำลังจดทุกอย่างไว้ละเอียดเหมือนนักบัญชี ฉันจำได้ว่าในวัฒนธรรมไทย โต๊ะอาหารไม่ใช่แค่ที่กินข้าวแต่เป็นสนามที่คนเรียนรู้เรื่องมารยาทศักดิ์ศรีและความกตัญญูมิวอาจคิดว่าตัวเองชนะในวงสนทนา แต่เธอไม่รู้เลยว่าในโต๊ะเดียวกันนี้เองฉันเพิ่งเริ่ม วางหมากของฉันเงียบๆเพื่อให้วันหนึ่งความจริงจะได้พูดแทนฉันเอง โดยไม่ต้องตะโกนสักคำเดียว เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากมื้อค่ำอันอึดอัดผ่านไปฉันตื่นแต่ฟ้ายังไม่สางเสียงคลื่นยังคงซัดเข้าฝั่งเป็นจังหวะช้าๆเหมือนจังหวะหัวใจของคนที่ผ่านพายุชีวิตมามากพอ จะรู้ว่าความเงียบก่อนพายุนั้นไม่ใช่ความสงบ แต่คือเวลาที่ฟ้ากำลังกลั่นพลังของมันเพื่อปลดปล่อยในจังหวะเดียวที่แม่นยำที่สุด ฉัน เพนแข เดินไปที่ห้องนอนชั้นล่างเปิดลิ้นชักไม้เก่าที่เก็บกุญแจและเอกสารสำคัญไว้ภายในนั้นมีแฟ้มสีน้ำตาลซึ่งฉันจัดเก็บด้วยมือของตัวเองมาหลายปีแล้วข้างในมีโฉนดบ้านหลังนี้ใบโอนเงินที่ฉันเคยโอนให้ลูกชายตอนเขาขอทุนไปทำธุรกิจ และสำเนาการโอนเงินเข้าบัญชีที่ฉันช่วยผ่อนบ้านและรถให้ตอนเขายังลำบากทุกอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรมีวันที่ชื่อผู้รับและลายเซ็นของฉันเรียงเป็นระเบียบฉันไม่ได้ตั้งใจจะใช้เอกสารเหล่านี้เพื่อเอาชนะใครแต่ในวันที่ศักดิ์ศรีของแม่ถูกมองเป็นของไม่มีราคา ฉันรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้กระดาษพูดแทนหัวใจ ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ไม้ข้างหน้าต่างเปิดสมุดบัญชีเก่าดูอีกครั้งตัวเลขหลายรายการทำให้ฉันนึกถึงวันเวลาที่ลูกชายโทรมาขอยืมเงินด้วยน้ำเสียงร้อนรน แม่ช่วยหน่อยนะแค่ชั่วคราวและฉันตอบโดยไม่ลังเลเลยสักครั้งเพราะแม่คนไทยไม่เคยนับบุญคุณกับลูกแต่เมื่อใครบางคนเริ่มเอาความใจดีไปใช้เป็นเครื่องมือเหยียบศักดิ์ศรีของเรามันก็ไม่ใช่เรื่องของเงินอีกต่อไปแต่มันคือเรื่องของความยุติธรรมทางหัวใจฉันจัดแฟ้มเอกสารเหล่านั้นอย่างเรียบร้อยใส่ซองกระดาษสีน้ำตาลแล้ววางไว้ในตู้ไม้ข้างห้องนั่งเล่นจากนั้นฉันลงมือกวาดบ้านถูพื้นและจัดโต๊ะอาหารใหม่ด้วยใจสงบอย่างคนที่รู้ว่าพรุ่งนี้กำลังจะเปลี่ยนหน้าใหม่ของชีวิตตัวเองพอตกบ่ายลูกชายกับมิวตื่นสายตามเคยเสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นไม้ดังก้องก่อนที่มิวจะพูดขึ้นอย่างหงุดหงิด แม่คะหนูว่าแม่ไม่ต้องเหนื่อยทำอาหารหรอกค่ะเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารโรงแรมมาทานกันดีกว่ามันสะดวกกว่า ฉันยิ้มบางๆไม่เป็นไรลูกแม่ทำเองได้ของกินบ้านบ้านนี่แหละถูกปากที่สุดคำตอบนั้นทำให้เธอเลิกคิ้วใส่ฉันเล็กน้อย แต่ฉันเลือกจะเงียบเพราะคืนนี้จะเป็นคืนที่ทุกอย่างเปลี่ยน เมื่อถึงเย็นทุกคนกลับมารวมตัวกันอีกครั้งญาติที่ยังอยู่ในบ้านและพ่อแม่ของมิวมาร่วมทานอาหารเช่นเดิมบรรยากาศในโต๊ะวันนี้ ดูสงบแต่แฝงความตึงเครียดเหมือนทุกคนรู้ โดยสัญชาตญาณว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ฉันรินน้ำชาให้แขกทุกคนเสียงถ้วยกระทบจานเบาๆดังสม่ำเสมอก่อนที่ฉันจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายแต่ชัดเจน เมื่อคืนนี้แม่ได้ยินหลายคำพูดที่สะเทือนใจคำที่ว่าให้แม่เขานอนพื้นก็พอแม่ไม่ถือโกรธเพราะเข้าใจว่าคนพูดอาจไม่รู้ว่าความเหนื่อยของแม่ในชีวิตผ่านมาแค่ไหน โต๊ะเงียบลงทันทีมิวชะงักมือที่ถือช้อนลูกชายมองฉันด้วยแววตาตกใจ ฉันวางถ้วยชาเบาๆแล้วพูดต่อแต่มีสิ่งหนึ่งที่แม่อยากให้รู้ไว้บ้านหลังนี้ ที่ทุกคนกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่นี่รู้ไหมคะว่าชื่อใครอยู่ในโฉนด เสียงคลื่นนอกบ้านดังเข้ามาแทนคำตอบของใครสักคนฉันยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลบนโต๊ะเปิดให้เห็นโฉนดที่มีชื่อเพ็ญแขสุกเกษมเขียนตัวใหญ่ชัดเจน สีหน้ามิวเปลี่ยนทันทีเธอพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนแม่คะหนูพูดเล่นวันนั้นเองหนูไม่ได้หมายความแบบนั้นเลยแต่ฉันไม่ได้ตอบเงียบและมองเธอด้วยสายตานิ่งลึกเหมือนทะเลในคืนมืด แม่เข้าใจลูกแต่สิ่งที่แม่อยากให้จำไว้คือศักดิ์ศรีของคนเราไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเราเคารพใครในบ้านหลังนี้มากแค่ไหน ลุงประเสริฐถอนหายใจยาวคุณแม่เพ็ญแขพูดถูกครับบ้านใครๆก็มีสิทธิ์พูดได้ ป้าสมใจพยักหน้ามิวลูกอย่าลืมว่าบ้านนี้ไม่ใช่ของเราเรามาอาศัยต้องรู้จักกตัญญูบรรยากาศบนโต๊ะเต็มไปด้วยความเงียบมิวก้มหน้าลงเหมือนเด็กที่ถูกครูจับได้ว่าทำผิดส่วนลูกชายของฉันเงยหน้ามามองฉันด้วยน้ำตาคลอ แม่ผมขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจให้ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้ฉันยิ้มบางๆแม่ไม่ได้ต้องการคำขอโทษแค่ขอให้ลูกจำไว้ว่าอย่าปล่อยให้ใครมาเหยียบศักดิ์ศรีของแม่อีกคำพูดนั้นจบลงพร้อมเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นเหมือนฟ้ากำลังยืนยันว่าเวลาของการนิ่งเงียบได้สิ้นสุดลงแล้วฉันลุกขึ้นช้าๆเดินกลับเข้าบ้านโดยไม่พูดอะไรอีกเพราะรู้ดีว่าความเงียบของคืนนี้ได้เปลี่ยนความหมายไปตลอดกาลจากความอ่อนแอกลายเป็นอำนาจที่สงบที่สุดของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้หลักฐานและสติมากกว่าความโกรธในการทวงคืนศักดิ์ศรีของตัวเอง หลังจากค่ำคืนนั้นที่ฉันเปิดโฉนดให้ทุกคนเห็นความจริงว่าบ้านหลังนี้เป็นชื่อของฉันเพ็ญแขสุกเกษมบรรยากาศในบ้านเงียบลงราวกับคลื่นทะเลหยุดพัด แต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนที่ไม่มีใครกล้าพูดออกมามิวลูกสะใภ้ของฉันแทบไม่สบตาใครตั้งแต่เช้าส่วนลูกชายของฉันกิติก็เอาแต่เดินหลบสายตาเหมือนคนที่เพิ่งตื่นจากฝันร้ายและยังหาทางไม่เจอ ฉันใช้เวลาช่วงสายของวันจัดเอกสารอีกชุดหนึ่งที่เก็บไว้อย่างดี หลักฐานการโอนเงินการช่วยผ่อนบ้านผ่อนรถ และเอกสารการโอนเงินสองล้านบาทที่ฉันเคยให้ลูกชายกับลูกสะใภ้ไปเปิดร้านกาแฟเมื่อสองปีก่อนร้านที่ตอนนี้เธอ ประกาศกับคนทั้งอำเภอว่า สร้างเองจากน้ำพักน้ำแรง โดยไม่เคยเอ่ยชื่อแม่คนนี้เลยแม้แต่คำเดียว ระหว่างที่ฉันจัดเอกสารเสียงโทรศัพท์จากธนาคารดังขึ้นเจ้าหน้าที่แจ้งว่า คุณเพนแขคะมีรายการถอนเงินจากบัญชีร่วมของคุณกับคุณกิติเมื่อเดือนที่แล้วจำนวนห้าแสนบาทนะคะ ฉันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบเพียงสั้นๆ ค่ะแม่อนุญาตลูกชายไว้ก่อนหน้าแล้ว แต่ในใจฉันรู้ดีว่าลูกชายไม่เคยพูดถึงการถอนนั้นเลย และคนที่จับเงินอยู่ในมือส่วนใหญ่คือมิว ตอนเย็นฉันเรียกทุกคนมานั่งที่โต๊ะอาหารอีกครั้งคราวนี้ ไม่มีญาติไม่มีแขกมีเพียงฉันกิติ และมิวเสียงคลื่นด้านนอกเริ่มดังแรงขึ้นตามลมทะเลที่พัดเข้าฝั่งฉันวางซองเอกสารหนาไว้บนโต๊ะไม้ที่เรานั่งกินข้าวทุกวัน แม่มีเรื่องอยากถามลูกสองคนให้เคลียร์คืนนี้ ฉันพูดด้วยน้ำเสียงเรียบแต่มั่นคง มิวหลบตาส่วนกิติกลืนน้ำลายก่อนพูด แม่อย่าเข้าใจผิดนะครับมันอาจมีเรื่องเข้าใจคลาดเคลื่อน ฉันยิ้มบางๆแล้วเปิดซองออกทีละแผ่น แม่ไม่เข้าใจผิดหรอกลูกนี่คือหลักฐานการโอนเงินทั้งหมดที่แม่ช่วยตั้งแต่วันแต่งงานของพวกเธอ ฉันยกกระดาษขึ้นดูทีละใบ ช่วยผ่อนบ้านเดือนละสามหมื่นห้าอยู่ห้าปีช่วยซื้อรถให้คันหนึ่งตอนกิติยังไม่มีเครดิตธนาคารแล้วนี่ ฉันวางใบโอนเงินอีกใบลงตรงหน้ามิว เงินสองล้านบาทที่แม่ให้ไปเปิดร้านกาแฟชื่อ บ้านข้างคลองคาเฟ่ที่ตอนนี้เธอบอกกับนักข่าวว่าลงทุนเองทั้งหมด มิวหน้าเริ่มซีดแต่พยายามรักษาท่าที แม่เพนแขหนูไม่ได้ตั้งใจโกหกแค่ ตอนนั้นนักข่าวเขาถามหนูก็พูดให้มันดูดีหน่อยหนูอยากให้ร้านมีภาพลักษณ์มืออาชีพ ฉันหัวเราะเบาๆ พูดให้ดูดี ด้วยการลืมบุญคุณคนอื่นงั้นเหรอ คำถามของฉันทำให้ทั้งโต๊ะเงียบลงกิติก้มหน้าเหมือนคนหมดแรง แม่ ผมขอโทษผมไม่ได้คิดว่ามันจะทำให้แม่เสียใจขนาดนี้ ฉันไม่ตอบแต่หยิบกระดาษอีกใบออกมา รายการถอนเงินจากบัญชีร่วม นี่คือเงินห้าแสนที่หายไปจากบัญชีเมื่อเดือนก่อนธนาคารเพิ่งโทรมาแจ้งแม่อยากรู้ว่าใครเป็นคนถอน กิติอึกอัก คือ มิวเขา เขาแค่ยืมไปหมุนก่อนครับแม่เดี๋ยวเขาคืนแน่นอน มิวรีบพูดแทรก หนูไม่ได้ใช้ส่วนตัวนะคะหนูแค่เอาไปจ่ายค่าตกแต่งร้านใหม่ จะรีแบรนด์นิดหน่อยเพราะลูกค้าลดลง ฉันวางเอกสารลงช้าๆแล้วมองตรงเข้าไปในตาเธอ มิวแม่ไม่ได้ว่าเรื่องการทำธุรกิจหรอกคนล้มได้ลุกได้แต่สิ่งที่แม่รับไม่ได้คือการใช้ชื่อของแม่ไปกู้เงินต่อโดยไม่บอก และยังบอกกับคนอื่นว่าแม่ไม่ช่วยอะไรเลยคำพูดของฉันเหมือนฟ้าผ่ากลางใจมิวสะดุ้งทันที แม่รู้ได้ยังไงคะ คนแก่ก็มีเพื่อนนะลูก ฉันพูดเรียบๆ เพื่อนแม่ที่เป็นผู้จัดการธนาคารเขาโทรมาบอกเองว่า มีคนใช้ชื่อแม่อ้างในการค้ำสินเชื่อ เพื่อเปิดสาขาใหม่ ใบหน้าของมิวซีดเผื่อทันทีส่วนกิติถึงกับช็อก มิว เธอทำแบบนี้ได้ยังไง หนู หนูแค่จะขยายร้านแม่ไม่เข้าใจหรอกโลกธุรกิจสมัยนี้ต้องกล้าเสี่ยง เธอตะโกนตอบอย่างคนจนมุม ฉันมองเธออย่างสงบ กล้าเสี่ยงนี่ดีนะ แต่ต้องเสี่ยงด้วยเงินของตัวเองไม่ใช่เอาศรัทธา และชื่อเสียงของคนอื่นไปค้ำ น้ำเสียงฉันไม่ดังแต่ทุกคำเหมือนคมมีดเฉือนให้ความจริงปรากฏกิติก้มหน้าร้องไห้เงียบๆ แม่ครับผมขอโทษ ผมจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง ฉันหันไปมองลูกชายยิ้มอย่างเศร้า แม่ไม่ได้ต้องการเงินคืนแค่ต้องการให้ลูกตาสว่างว่าคนที่เคารพแม่จริงจะไม่มีวันยอมให้ใครมาหยามแม่แบบนี้ มิวนั่งนิ่งมือสั่นเธอพูดเสียงเบา แม่จะทำยังไงกับหนูคะ ฉันวางมือบนแฟ้มเอกสาร แม่ไม่ต้องทำอะไรเลยแค่พรุ่งนี้ แม่จะไปที่ธนาคารแจ้งถอนชื่อออกจากทุกบัญชีร่วมจากนั้น จะส่งสำเนาเอกสารพวกนี้ ให้ที่ทำการอำเภอไว้เป็นหลักฐานว่าทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของแม่โดยชอบถ้าใครคิดจะใช้ชื่อแม่อีกก็ให้กฎหมายจัดการเองคำพูดของฉันเรียบแต่หนักแน่นอย่างที่สุดมิวก้มหน้าจนไม่กล้ามองใครอีกส่วนกิติเพียงพูดเบาๆ แม่ครับผมจะพาเธอกลับกรุงเทพแล้ว ผมจะจัดการทุกอย่างให้แม่เอง ฉันพยักหน้าเพียงเบาๆก่อนจะพูดทิ้งท้าย จำไว้นะลูกเงินสองล้านแม่ไม่เสียดายเท่าคำพูดของลูกสะใภ้คืนนั้น เพราะเงินหาใหม่ได้แต่ศักดิ์ศรีของแม่ถ้าสูญแล้วมันไม่มีวันซื้อกลับคืน ในค่ำคืนนั้นฉันเดินออกไปนั่งริมระเบียงลมทะเลพัดแรงขึ้นเหมือนจะพัดเอาความคับข้องใจทั้งหมดออกไปฉันมองแสงไฟจากเรือหาปลาไกลๆแล้วคิดกับตัวเองว่าบางครั้ง การตอบโต้ของคนเงียบไม่ต้องใช้เสียงไม่ต้องใช้อารมณ์แค่ใช้ความจริงและเอกสารที่อยู่ในมือก็เพียงพอจะเปลี่ยนทุกอย่างได้ทั้งชีวิตรุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากความจริงเรื่องเงินสองล้านบาทถูกเปิดเผยบ้านทั้งหลังเงียบราวกับไร้ชีวิตเสียงคลื่นทะเลที่เคยกล่อมใจกลับฟังดูเย็นชาฉัน เพ็ญแข นั่งอยู่บนเก้าอี้หวายริมระเบียงมองแสงแดดสะท้อนผิวน้ำอย่างคนที่กำลังทบทวนว่าความเงียบนี้คือความสงบหรือคือร่องรอยของความพังทลายกันแน่ ลูกชายฉันกิติยังคงไม่พูดกับใครส่วนมิวลูกสะใภ้คนนั้นก็หลบหน้าไม่กล้าออกมาร่วมโต๊ะอาหารเช้าฉันไม่ได้โกรธอีกแล้ว แต่ในใจลึกๆมันมีบางสิ่งที่เรียกว่าคำตอบที่ยังไม่ครบเหมือนเรื่องนี้ยังมีบางมุมที่ซ่อนอยู่ใต้พรมความโกหกที่เธอสานขึ้นมาด้วยมือของตัวเองช่วงบ่ายวันนั้นรถกระบะคันหนึ่งแล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านเสียงแตรสั้นๆดังขึ้นก่อนที่ชายวัยสี่สิบต้นๆ จะลงจากรถเขาแต่งตัวเรียบง่ายใส่เสื้อเชิ้ตสีหม่นกับกางเกงยีนแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความหนักใจ สวัสดีครับคุณแม่เพ็ญแขผมชื่อมนตรีครับเป็นพี่ชายของมิวฉันชะงักไปครู่หนึ่งเพราะไม่เคยรู้เลยว่ามิวมีพี่ชายเชิญเข้ามาข้างในก่อนสิลูกฉันพูดอย่างสุภาพเขานั่งลงอย่างเกรงใจก่อนจะวางแฟ้มเอกสารหนาไว้บนโต๊ะ ผมรู้ว่าผมอาจจะเสียมารยาทแต่ผมไม่มีทางเลือกแล้วครับผมต้องมาบอกความจริงเรื่องน้องสาวผมเพราะผมไม่อยากให้ใครต้องโดนเหมือนครอบครัวผมอีกคำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าลมในบ้านหยุดไหลมนตรีเปิดแฟ้มออกช้า แต่มั่นคงด้านในมีสำเนาเอกสารกู้เงินใบสลิปโอนและภาพถ่ายข่าวจากเว็บไซต์ท้องถิ่นในจังหวัดบ้านเกิดของมิว ข่าวเรื่องหญิงสาวคนหนึ่งถูกดำเนินคดีฉ้อโกงจากการหลอกขอยืมเงินคนรู้จักเพื่อไปลงทุนขายเครื่องสำอางแล้วหายไปโดยไม่คืนเงิน นี่เป็นเรื่องเมื่อสามปีก่อนครับคุณแม่ เขาพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตอนนั้นครอบครัวเราต้องขายที่นาไปใช้หนี้แทนเธอเกือบห้าแสนบาท ผมคิดว่าเธอจะกลับตัวได้แต่พอรู้ว่า เธอมาที่นี่แล้วเริ่มมีชีวิตหรูหราผมก็ใจไม่ดีผมเลยลองสืบดู และพบว่าเธอเริ่มใช้ชื่อคุณแม่ไปค้ำเงินกู้จากสถาบันการเงินอีกแห่ง นี่คือเอกสารทั้งหมดครับ ฉันรับเอกสารมาดูมือสั่นเล็กน้อย แต่หัวใจกลับนิ่งอย่างประหลาด ลูกเอาเอกสารพวกนี้มาจากไหน ฉันถามเบาๆ ผมได้มาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ครับ เขาตอบ ตอนนี้มีคนอีกสองรายเข้าแจ้งความเรื่องการฉ้อโกงลักษณะเดียวกัน และหนึ่งในนั้นเป็นหญิงชราที่เธออ้างว่า จะช่วยทำธุรกิจด้วยแต่กลับเอาเงินเขาไปหมด ฉันหลับตาแน่นความเงียบในห้องหนักจนได้ยินเพียงเสียงนาฬิกาติดผนังเดินช้าๆมนตรีพูดต่อ ผมรู้ครับว่าเรื่องนี้น่าอายแต่ผมไม่อยากให้เธอทำร้ายใครอีกผมเตือนเธอแล้วว่าบาปกรรมมีจริงคนทำชั่วมันหนีไม่พ้นหรอกครับ ขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดมิวเดินลงมาช้าๆหน้าซีดเหมือนคนไม่มีเลือด พี่มนตรีทำไมพี่ต้องมายุ่ง เสียงของเธอสั่นเธอหันมาทางฉัน แม่อย่าเชื่อเขาเลยนะคะเขาอิจฉาหนูเขาแค่ไม่อยากให้หนูมีชีวิตดีกว่าเขา แต่มนตรีกลับตอบนิ่ง อิจฉาเหรอ พี่อิจฉาคนที่เอาเงินคนแก่ไปโกงหรือ น้ำเสียงของเขาไม่ได้ดังแต่มันหนักแน่นจนแม้แต่ลมยังหยุดพัด มิวเริ่มร้องไห้ แม่หนูไม่ได้ตั้งใจจริงๆหนูแค่กลัว จนต้องโกหกหนูกลัวชีวิตจะพัง ฉันลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปใกล้เธอ ลูกหนูไม่ได้กลัวชีวิตจะพังหนูกลัวเสียหน้าเท่านั้นต่างหากคนที่มีศีลใจสะอาดต่อให้จนก็ไม่ต้องโกหก คำพูดของฉันทำให้มิวทรุดลงร้องไห้มนตรียืนมองด้วยน้ำตาซึม คุณแม่ครับตำรวจท้องที่เขาเริ่มสอบสวนแล้ว เขาบอกว่าเร็วๆนี้ จะมีการเรียกตัวเธอไปให้ปากคำผมแค่อยากให้คุณแม่รู้เรื่องไว้ก่อน ฉันพยักหน้าช้าๆ ขอบใจมากนะลูกที่ยังมีน้ำใจมาบอกแม่ไม่ได้โกรธหนูหรอก เพราะสิ่งที่ทำลงไปมันก็จะกลับไปหาคนทำอยู่ดีก็ไม่เคยลืมใคร ฉันหันไปหามิว จำไว้นะลูกบาปกรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวคนที่คิดว่าโกหกคนอื่นแล้ว จะรอดสุดท้ายก็ต้องเผชิญความจริงอยู่ดี คืนนั้นหลังจากมนตรีกลับไปพร้อมเอกสารทั้งหมดบ้านกลับเงียบอีกครั้งแต่คราวนี้ ไม่ใช่ความเงียบของความกลัว มันคือความสงบของความจริงที่เพิ่งเผยตัวเสียงคลื่นนอกบ้านดังแผ่วๆเหมือนกำลังเตือนว่า ทุกอย่างในโลกนี้มีราคาของมัน และสำหรับมิวราคาที่เธอต้องจ่ายต่อไป อาจไม่ใช่เงิน แต่คือการได้เผชิญหน้ากับผลกรรมที่ตัวเองสร้างไว้ทุกขั้นตอน อย่างไม่มีทางหลบหนีได้อีกต่อไป ย้อนวันหนึ่งแสงสุดท้ายของอาทิตย์ตกกระทบหลังคาบ้านไม้ริมทะเลเสียงจานช้อนกระทบกันเบาๆบนโต๊ะอาหารที่วันนี้ กลับมาอบอุ่นอีกครั้งฉัน เพ็ญแข นั่งหัวโต๊ะเช่นเคยกลิ่นต้มยำหอมลอยปนกับเสียงหัวเราะเบาๆของลูกชายที่นั่งตรงข้าม แม่ครับ ผมขอโทษที่เคยทำให้แม่เสียใจ ผมไม่รู้เลยว่าความเงียบของแม่มันมีน้ำหนักขนาดนี้ เขาพูดพลางก้มหน้าเหมือนเด็กเล็กฉันยิ้มบางๆตักข้าวใส่ จานให้ลูกชายแล้วตอบอย่างช้าๆ จำไว้นะลูกเงินมันสร้างบ้านได้แต่ใจคนต้องซื่อสัตย์ถึงจะอยู่ร่วมกันได้ยาวนาน มิวลูกสะใภ้ที่ครั้งหนึ่งเคยเหยียบศักดิ์ศรีฉันวันนี้ มาช่วยจัดจานอย่างเงียบๆไม่พูดมาก แต่สายตาเธอมีแววสำนึกฉันไม่ได้ถือโกรธอีกต่อไป เพราะฉันเชื่อว่าความเสียใจของคนบางคนคือบทเรียนที่แรงกว่าคำสาปใดๆ คืนนั้นหลังอาหารฉันกับลูกช่วยกันรดน้ำต้นลีลาวดีที่ปลูกไว้ข้างบ้านละอองน้ำสะท้อนแสงไฟ เป็นประกายฉันรู้ในใจว่า ความเงียบที่เคยถูกดูแคลน วันนี้ได้กลายเป็นคำตอบที่งดงามที่สุดของชีวิต แล้วคุณล่ะ เคยผ่านช่วงเวลาที่ต้องเลือกระหว่าง ความใจดีกับศักดิ์ศรีไหม คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของแม่เพ็ญแข แชร์ความคิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้โปรดกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวการแก้แค้นอย่างสงบที่จะทำให้คุณเห็นว่า ชัยชนะของคนมีใจ งดงามกว่าการเอาคืนเสมอ